ลูซี่เคยเห็นคนอื่นทำคลิปขุดหินสุ่มหาเพชร แต่ไม่ใช่หินธรรมดา มันคือหินอุกกาบาต ซึ่งข้างในจะมีแร่หินชนิดต่างๆ จากดาวดวงอื่นนอกโลก น่าตื่นเต้นใช่ไหมล่ะทุกคน มาแกะดูข้างในกัน มีแว่นขยายให้ด้วย อันนี้น่าจะเป็นที่ขุดกัน และนี่คือพระเอกของเราหินอุกกาบาต อย่าเสียเวลามาเริ่มขุดกัน เราจะเจอหินก้อนแรกแล้วนะทุกคน อันที่หนึ่งหินซิทรีน โอ้เจอทีเดียวสามก้อนเลยอะ อันนี้ aventurine อันนี้ green glow red stone จะเหลืออีกสักกี่ก้อนนะ เจออีกแล้วทุกคน สวยอะของอันนี้ amethyst pink crystal
Two thousand years later.
หินน่าจะหมดแล้วล่ะทุกคน และนี่คือหินจากที่เราสุ่มมาได้ทั้งหมด aventurine amethyst black jade green glow pink crystal tiger green redstone red and green citrine ต่อไปอยากให้ลูซี่ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลย แต่ตอนนี้ลูซี่ขอเอาหินไปขายก่อนนะทุกคน